รู้ไหมเขาตอบว่าไงครับ เขาตอบว่า ผมไม่เอาในหลวง
นะครับพรรคเล็กยังคงจะมีศักยภาพต่อไปแต่พรรคขนาดกลางพรรคขนาดใหญ่จะถูกริบรอนมากขึ้นไม่ต้องแปลกใจฮะทักษิณวีนโวยวายผู้นำไม่มีวัฒนธรรมนะกล่าวอ้างในหลวงโน่นนี่นั่นนะครับสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นนะแล้วก็หมอวรงค์เดชกิจวิกรมก็บอกเนี่ยสิ่งที่ทักษิณพูดเนี่ยกำลังสะท้อนเข้าสู่ตัวเองแล้วก็ทำร้ายลูกตัวเองมากขึ้นสิ่งนี้คือปรากฏการณ์ทั้งนั้นนะถ้านำมาวิเคราะห์ก็คงเห็นตามปรากฏการณ์แต่ถ้านำมาสังเคราะห์ เกมกำลังลุกมากขึ้นแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงเนี่ยจะเริ่มหนักจริงจังหลังวันที่ สิบเจ็ด เมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กาดสูงสูง คราวนี้หนักแน่นอน สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว Vihok News นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะครับก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับทักษิณอ้างในหลวงนะครับแล้วก็ตอนนี้เขายอมรับว่าเพื่อไทยกำลังแตกนะครับแล้วก็ออกมาปกป้องลูกสาวของเขาคือยิ่งลักษณ์ชินวัตรขออภัยฮะคืออุ้งอิงนะฮะซึ่งเป็นหลานสาวของยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับก็ปรากฏว่าตอนนี้การเคลื่อนไหวของทักษิณทักษิณไม่หยุดนะเดินเกมการเมืองอย่างต่อเนื่องมีการเคลื่อนไหวทั้งทางตรงและเคลื่อนไหวทั้งทางอ้อมปลุกกระแสทักษิณ fever ไปดูในเชิงปรากฏการณ์กันก่อนนะแล้วเข้าสู่กระบวนการวิเคราะห์แล้วเข้าสู่กระบวนการสังเคราะห์กัน
มีคนออกจากพรรคผมเนี่ยไปตั้งพรรค เสร็จแล้วเนี่ยแกเป็นคนที่ พูด พูดไปพูดมาพูดไปพูดมา ไปเจอพวกไฮโซทั้งหลาย เขาก็ถามว่าทำไมออกจากผม รู้ไหมเขาตอบว่าไงครับ เขาตอบว่า ผมไม่เอาในหลวง ทำไมท่านอยู่เบื้องสูงแล้วไปเอาท่านลงมา จริงๆแล้วเนี่ยขอเรียนว่า ผมไม่เคยมี อคติหรือไม่ความไม่เคารพพระเจ้าอยู่หัว เพราะผมเนี่ยถวายงานท่านตั้งแต่ผมเป็นนักธุรกิจ เพราะฉะนั้นเรื่องเรื่องนี้มันเป็นเรื่องไร้สาระ ผมต้องไอคนที่ไฮโซทั้งหลายก็มาถามผมเฮ้ยจริงเหรอ ผมก็เลยเล่าให้ฟัง เรื่องที่แล้วเสร็จแล้วเนี่ยคนคนเดียวกันเนี่ย ไปบอกไปชวนสสในพรรคเพื่อไทย บอกว่า มาอยู่กับพรรคเขาเถอะ เพื่อไทยถูกยุบแน่ เพราะในหลวงไม่เอา โอ้โหบังอาจจริงๆผมว่าไม่น่าเลย เรื่องนี้เนี่ยพระเจ้าอยู่หัวท่านอยู่สูงท่านไม่มายุ่งกับการเมืองการเมืองสกปรกอย่าไปเอาท่านลงมา อันนี้คือสิ่งที่เลวทรามมาก และเรื่องพอไปถึงพื้นที่ ก็ไปบอกกับคนในพื้นที่อีกว่า นี่เป็นพรรค สาขากันเลือกใครก็เหมือนกันแหละ สับสนกันไปหมด เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมถือว่า ใครออกไปจากเพื่อไทยก็ไม่ก็เป็นลูกน้องผมเก่ามารู้จักกันมีอะไรมีพูดคุยกันมาแวะมาดูไบก็กินข้าวกับผมได้ตลอด ขออย่าไปด่าพ่อล้อแม่ผมนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นก็เป็นสิ่งที่ ไม่ควร ที่เกิดขึ้นไม่บังควรและอีกอันหนึ่งเนี่ยที่กกตไปจดทะเบียนเนี่ยไม่สำรวจเลยว่าชื่อชื่อเลยอะไรเลยเอาท่านมาพระเจ้าอยู่หัวมาอ้างเนี่ย ก็มีไอ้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 หมออะไรคนหนึ่งอะนะไปไปไปทำพรรค แล้วไปตั้งชื่อเหมือนกับให้รู้ว่าถ้าใครรักในหลวงต้องเลือกเขา ซึ่งอันนี้ เป็นผมถือว่าเป็นการบังอาจมาก นะครับซึ่งอันนี้พระเจ้าอยู่หัวท่านอยู่สูง กรุณาอย่า เอาท่านมายุ่งกับการเมือง กกตก็ต้องระวังแต่ต้นเบื้องต้นมีใครมีพฤติกรรมหมิ่นเหม่แบบนี้ต้องไม่รับจดทะเบียน พอจดทะเบียนแล้วมันมันดูไม่ดี เพราะจริงๆแล้วการเมืองเขาไม่ได้เลือกเขาไม่ได้เขาเขาไม่ถือถือว่าพระเจ้าอยู่หัวเกี่ยวกับเมือง เขาถือว่า มึง หัวหน้าพรรค เฮงซวยแค่ไหนดีแค่ไหนตรงนั้น อันนี้คือผมเลยบอกว่า ขอร้องเถอะฝ่ายการเมืองคุณในฐานะที่ผมก็เป็นอดีตนายก อดีตหัวหน้าพรรคใหญ่ๆแล้วคอรมอในวันนี้ครึ่งค่อนก็เคยอยู่ผมมาทั้งนั้น เพราะฉะนั้นก็ขอ อย่า บังอาจเอาเรื่องในวังมายุ่งกับการเมืองเลย บางคนก็ไปอ้าง ว่าโอ้เนี่ยนะมีไลน์ติดต่อคนข้างรอบท่านอะไรซึ่งมันเลวใช้ไม่ได้ผมว่าไม่ควรเลยขอให้ ความชั่วความดีอยู่ที่ อยู่ที่พรรคนักการเมืองด้วยกัน นะใครจะชั่วจะดีก็อยู่ตรงตัวเองไม่ต้องไป ต่อหน้าและลับหลังไม่ต้องไปเอ่ยถึงเจ้านาย นะอันนี้ผมขอ
ช่วงไหนไปได้ก็ไป คนนี้กูต้องคำนึงถึงกัน การเป็นรัฐมนตรีในวันนี้นะมันไม่ใช่ ประเทศไทยมันก็ไม่ใช่แบบนี้มาก่อนนะนะ ที่เวลาจะไปไหนมันมีกลุ่มโน้นกลุ่มนี้มาต่อต้านมาด่ามาว่ามาเนี่ยมันไม่เคยมีอ่ะ มันเริ่มมีมาตั้งเมื่อไหร่ มันเคยเกิดขึ้นมาไหมแล้วเราจะให้มันเกิดขึ้นอีกหรือ ผมก็ไม่อยากให้เกิดความขัดแย้งกันตรงนี้ด้วย นะ และการไปไหนอะไรก็ตามเนี่ย นะ ถ้ามีการแจ้งล่วงหน้าอะไรเมื่อไหร่แต่ก็มีเรื่องทุกทีอ่ะ เข้าใจไหม นั้นผมก็หาโอกาสของผมเองถ้าถ้าสามารถไปได้ผมก็ไป นะเพราะฉะนั้นผมก็ต้องรับฟังทางฝ่ายที่เขารับผิดชอบพื้นที่ งานที่เขาต้องดูแลเรื่องความปลอดภัยต่างๆนะมันต้องให้เกียรติซึ่งกันและกันบ้างนะ แล้วต้องต้องยอมรับว่าเหตุการณ์เนี่ยมันก็น้อยลง สมัยก่อนมากกว่านี้ไหม แล้วผมเข้ามากี่ปีมาแล้วเนี่ยแล้วมันลดลงไปไหม มันก็ลดลงไปนะ เพราะผมไม่ต้องการให้คนแต่ละฝ่ายมาตีกันหรือมาด่ากันต่อหน้าต่อตาหรือมาว่ากันไปว่ากันมา นี่ไม่ใช่ลักษณะคุณลักษณะของประเทศไทยของคนไทย เลย มันทำให้ประเทศเนี่ยหมดเสน่ห์ นะ ความขัดแย้งมันมันได้อะไรขึ้นมาผมอยากจะรู้ตรงนี้เท่านั้นเอง มีมีแต่คน บางคนก็หวังว่าจะชนะชนะ ถ้าชนะแล้วมันมีความขัดแย้งมันจะได้ประโยชน์อะไรผมถามสิ มันจะรักษาชัยชนะนั้นไว้ได้ไหม ถ้าทำแล้วชนะแต่มันความสงบมันไม่เรียบเรียบร้อยมันไม่เกิดขึ้น นะผมก็มีหน้าที่ของผมตรงนี้เท่านั้นแหละในการที่จะทำให้บ้านเมืองมันสงบเรียบร้อย ย้อนกลับไป เจ็ดปีแปดปีจะแปดปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ก่อนหน้านั้นอะไรมันเกิดขึ้น วันนี้โครงการทุกโครงการหลายโครงการที่มาลงไปผมเน้นลงพื้นที่ไม่ว่าจะพื้นที่ของใครก็ตามถ้ามีความจำเป็นความเร่งด่วนมีความประชาชนต้องการผมก็ทำให้ ผมไม่ได้เลือก นี่คือผมนี่คือรัฐบาลผม นะ ไม่ใช่มองอะไรก็มองหาเสียงไปหมด ทำงานก็คือทำงานบริหารก็คือบริหาร นะ นั่นขอให้แยกแยะซะแยกแยะซะไม่งั้นมันก็ไม่เข้าใจกันไปเรื่อยเปื่อยบิดเบือนกันไปกันมา แล้วก็ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาสร้างคนเป็นสองฝ่ายสร้างคนเป็นสามฝ่ายสร้างเป็นสี่ฝ่าย แล้วไปอยู่กันยังไงวันข้างหน้า นะใครจะอยู่ผมก็ยังไม่ทราบ ผมต้องการให้ประโยชน์ให้ประเทศชาติมันมีความรักความสามัคคี นะก็แค่นั้นเอง
ในเชิงปรากฏการณ์สถานการณ์ทางการเมืองเราเห็นอะไรบ้างเห็นการเคลื่อนไหวของทักษิณทักษิณบอกว่าในหลวงไม่ยุ่งเกี่ยวกับเรื่องการเมือง นะครับทักษิณยังบอกอีกว่านะครับมีการอ้างเรื่องว่าในหลวงเนี่ยไม่ชอบพรรคเพื่อไทยคนก็เลยหนีออกจากพรรคเพื่อไทยไปเป็นจำนวนมากและคนที่พูดดังกล่าวก็เป็นลูกน้องของทักษิณ นะครับที่พูดแล้วก็ไปชวนคนออกจากพรรคทำให้พรรคเพื่อไทยกำลังอยู่ในสถานการณ์ที่เรียกว่าพรรคแตก แต่ที่ทักษิณวีนแตกมากที่สุดตอนนี้นะครับกระแสข่าวที่บอกว่าอาจจะเกินรัฐประหารครั้งที่สามทักษิณก็บอกไม่กลัวหมูไม่กลัวน้ำร้อนนะครับพร้อมจะโดนรัฐประหารอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็มีบ้านหลายหลังก็พาหนีได้คราวนี้คงจะหนีลำบากแล้วล่ะ <laughs> ถ้าเกิดอะไรขึ้นมานะครับซึ่งที่ผ่านมาก็เทพไทยเสนพงศ์ก็บอกว่าโอกาสจะเกิดการรัฐประหารเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ นะครับถ้าทักษิณยังเดินเกมการเมืองแบบนี้เอาญาติพี่น้องลูกหลานนะฮะมาลงเลือกตั้งที่ผ่านมาม็อบสามนิ้วนะครับต่อต้านการสืบทอดอำนาจปรากฏว่าตั้งแต่ยุคทักษิณก็กลายเป็นสมชายจากสมชายกลายเป็นยิ่งลักษณ์จากยิ่งลักษณ์คราวนี้ก็จะมาอุ้งอิงแล้วนะฮะใครสืบทอดอำนาจกันแน่ ประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้นทักษิณกำลังวีนนะ แลนสไลด์ที่อุ๊งอิ๊งบอกว่าจะได้ทักษิณจะได้แน่นอนนะมีการแก้ไขรัฐธรรมนูญจะได้แน่นอนแลนสไลด์ ปรากฏว่าตอนนี้กรรมาธิการได้มีการโหวตผ่านขึ้นมาบัตรเลือกตั้งสองใบมีจริงแต่คนละเบอร์กันนะฮะไม่รวมกันเป็นเบอร์เดียวอย่างที่ทักษิณ ต้องการ แลนสไลด์กำลังล่มลงเลยทีเดียว ในเชิงงานสังเคราะห์นะครับปรากฏว่าทักษิณก็ปฏิเสธว่าไม่ได้มีการเจรจาหรือมีการดีลกับพลเอกประวิตรหรือพลเอกประยุทธ์พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาแต่อย่างใดนะครับซึ่งผมเรียนไปแล้วนะว่าไม่มีการเจรจาหรอกไอ้โซนคนสร้างข่าวลือมันรู้ไม่จริงว่าไปเรื่อยเขาไปเจรจายังไง ไม่มีเหตุผลในการจะเจรจานะฮะหนึ่งไม่มีการเลือกตั้งสองเจรจาเพื่ออะไรขึ้นมานะฮะพลเอกประยุทธ์ก็ปฏิเสธว่าไม่จริงทักษิณก็ปฏิเสธว่าไม่จริงบอกพยายามจะมีการปล่อยข่าวว่าทักษิณเนี่ยมีการเจรจาขออภัยพลเอกประยุทธ์ไปทำการเจรจาเจรจาให้อยู่ต่อเจรจาไม่ก่อความวุ่นวายอะไรประมาณนั้นซึ่งมันเป็นไปไม่ได้หรอกเพราะยังไม่อีกปีกว่านะมันจะเลือกตั้งมาเจรจาอะไรกันตอนนี้ไม่มีเหตุผล นะครับสถานการณ์ในขณะที่ทักษิณเคลื่อนไหวมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างก่อนหน้านั้นหนึ่งวันก็มีม็อบไปบุกทำเนียบรัฐบาลนะฮะเป็นม็อบสามนิ้วอ้างว่า นะฮะ เป็นวันครบรอบการสลายการชุมนุมแต่ปรากฏว่าเจ้าที่ก็สกัดไว้แต่กระแสข่าวแตงโมก็มากบข่าวนี้ไม่มีใครสนใจเลยนะครับในขณะที่ในภาคใต้ก็เกิดเหตุระเบิดขึ้น นะครับก็มีตำรวจเสียชีวิตหนึ่งนายแล้วก็ได้รับบาดเจ็บอีกสองนายนะครับหลังจากวันที่ยี่สิบเก้า มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หุ้นส่วนจำได้ไหมฮะผมเคยเรียนไว้ภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงการเปลี่ยนแปลงทางการเมือง จะเกิดขึ้นนะครับให้ระวังในกรุงเทพมหานครและภาคใต้ปรากฏว่าฟลุกนะ นะฮะ วันที่ ยี่สิบเก้า ม็อบบุกกรุงเทพ นะวันที่ สามสิบ เกิดเหตุระเบิดใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับสิ่งนี้คงเป็นคำตอบนะว่าการเมืองมันเกิดถ้าจับหลักมาได้จะรู้ timing ผมบอกไว้ว่าหลังจากวันที่ ยี่สิบ หลังจากวันที่ ยี่สิบเก้า ปรากฏว่าเตรียมพร้อมเรื่องภัยธรรมชาติกรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเพิ่งประกาศเตือนนะวันที่หนึ่งถึงวันที่สองอากาศจะลดควบเลย สองถึงเจ็ด องศา นะครับแล้วก็จะมีพายุฤดูร้อนเข้ามาซึ่ง อากาศร้อนเนี่ย ปกติเนี่ยมันควรจะร้อนขึ้นนะปรากฏว่ากลับหนาวลงนะซึ่งมันจะส่งผลทำให้เกิดการล้มป่วยเกิดขึ้นเรื่องของภัยการเมืองเราคงเห็นนะในกรุงเทพมหานครตอนนี้ก็มีการรุกบุกตี นะครับเรื่องของภัยธรรมชาติอากาศก็ร้อนๆหนาวๆนะครับพายุก็ถล่มลูกเห็บก็ถล่มภัยการเมืองก็คงเห็นชัดเจนฮะก็เป็นเรื่องของการเคลื่อนไหวการเมืองแล้วก็มีการ จัดให้มีการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครแล้วก็เขตปกครองพิเศษพัทยาด้วยก็เลยส่งผลทำให้การเมืองก็จะเกิดความวุ่นวาย การเคลื่อนไหวของทักษิณตอนนี้เราเห็นอะไรบ้างหนึ่งพรรคกำลังจะแตกนะครับของเพื่อไทยกำลังจะแตกเก่งเก่งการุณก็จะออกจากพรรคแล้วแล้วก็อีกหลายคนก็ทยอยออกจากพรรคนะครับเรื่องแลนสไลด์ที่ทักษิณบอกว่ามั่นใจจะสามารถชนะแลนสไลด์ตอนนี้จบแล้วแลนสไลด์ไม่ได้นะเสียงไม่พอที่จะแลนสไลด์นะครับนั่นหมายออกว่าความว่าโอกาสที่พรรคทักษิณจะได้ประโยชน์จากเรื่องของแลนสไลด์ไม่มีละนะครับประเด็นที่น่าสนใจไปมากกว่านั้น คราวนี้นะถึงแม้ว่าจะเป็นบัตรสองใบเขาปรับกลยุทธ์นะครับเป็นบัตรเลือกตั้งสองใบแต่ไม่ทิ้งพรรคเล็กนะครับพรรคเล็กยังคงจะมีศักยภาพต่อไปแต่พรรคขนาดกลางพรรคขนาดใหญ่จะถูกริบรอนมากขึ้นไม่ต้องแปลกใจฮะทักษิณวีนโวยวายผู้นำไม่มีวัฒนธรรมนะกล่าวอ้างในหลวงโน่นนี่นั่นนะครับสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นนะแล้วก็หมอวรงค์เดชกิจวิกรมก็บอกเนี่ยสิ่งที่ทักษิณพูดเนี่ยกำลังสะท้อนเข้าสู่ตัวเองแล้วก็ทำร้ายลูกตัวเองมากขึ้นสิ่งนี้คือปรากฏการณ์ทั้งนั้นนะถ้านำมาวิเคราะห์ก็คงเห็นตามปรากฏการณ์แต่ถ้านำมาสังเคราะห์ เกมกำลังลุกมากขึ้นแต่ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองชั้นสูงเนี่ยจะเริ่มหนักจริงจังหลังวันที่ สิบเจ็ด เมษายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กาดสูงสูง คราวนี้หนักแน่นอน ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ที่นี้คือแหลมทองซับเนืองนองของเราเผ่าไทย ไรนาเขียววิไลประชาไทยรักเพียงชีวา ศาสนาดังฝน ชังพุทธธรรมน้อมนำสุภา อีกองค์พระราชาขวัญชีวาฟ้าเบิกบานสุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน หากแม้นใครแฝงเข้าพ้องไทยเราก็คงแหลกลานอกตรมและสมสารสุขสรานมาลายไปสิ้น ต้องรักในเสรีสามัคคีรักแดนแผ่นดิน ตั้งใจหาทำกินทรัพย์ในดินฟ้าประทาน
สุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน เหล่าร้ายลัทธิชั่วแสนเมามัวมิพึงต้องการหากใครหมายร้อนรานเหล่าคนพาลนั้นจงระวัง จะพร้อมกันรุกไล่ของเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหวงแผ่นดินสุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน
ไม้ร้อนรานเหล่าคนพาลนั้นจงระวัง จะพร้อมกันรุกไล่พ้องเราไทยทุกคนเกลียดชัง พึ่งรวงหวงรวงรังเหมือนดังเราหวงแผ่นดินสุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน สุขสราญชีวีชาติเรามีเสรีมานานแต่มีคนใจพาลคิดรุกรานแผ่นดินแดนไทยอย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน อย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน อย่าให้มันราวีอย่าให้มีปวงภัยอธิปไตยของเราไทยใครอย่ารุกราน